สีสวยจัง
ใช่ค่ะสีแบบเขียวมรกตเลยค่ะ รสชาติดีมากตัวนี้
หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ไปรีวิวร้านไก่ทอดเดชามาตอนนี้หลังจากที่หาดใหญ่น้ำท่วมไปนะทุกคนเขาก็เริ่มกลับมาทยอยทยอยกันเปิดร้านแล้วในนั้นก็จะเป็นร้านมัทฉะร้านนี้เลยค่ะโรคุชพิมอ่านถูกไหมไม่แน่ใจนะคะ
ซึ่ง หนึ่งค่ะ ค่ะ
ทุกคนร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านที่ขายมัทฉะโดยเฉพาะเลยนะคะเขาจะมีมัทฉะให้เลือกหลายเกรดหลายตัวหลายราคาเลยใครชอบกินแบบไหนแบบ
คน คะ ใคร
pure แบบลาเต้สามารถสอบถามน้องพนักงานได้เลยนะคะ ที่ร้านแนะนำดีมากๆร้านนี้ก็จะอยู่ติดกับร้านไก่ทอดเดชาที่บิ่มรีวิวไปร้านที่แล้วเลยที่เส้นช่องเขาเลยค่ะซึ่งร้านนี้ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันทุกคนร้านทำความสะอาดแล้วก็กลับมาเปิดไวมากๆสภาพในร้านก็คือดูใหม่เหมือนไม่ได้โดนน้ำท่วมเลยใครที่อินกับมัทฉะนะทุกคนมาลองร้านนี้ได้เลยชอบบรรยากาศในร้านมากเลยค่ะ
ร้าน อยู่นะ ค่ะ แต่ทาง แล้ว ใครค่ะ ปิ่มค่ะ
ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น
สีสวยจัง
ใช่ค่ะสีแบบเขียวมรกตเลยค่ะ รสชาติดีมากตัวนี้
ชื่อว่าตัวอะไรนะคะ
body โทคุเซน
โทกุเซน
ใช่โทคุเซนโรคุชะตัวนี้เป็น signature ของร้านค่ะ
อืม
อันนี้เราเสิร์ฟเป็นยูสุชะให้ด้วยนะ ให้ลองเป็นดื่มเป็นแบบ pure ค่ะ ว่าดื่มง่ายเหมือนกัน คานายะมิโดริ คานายะแนะนำให้ยกดื่มนะคะ เพราะว่าเราตีเป็น micro foam กับดื่มผ่านโฟม
ได้
ตัวนี้จะได้
อ๋อได้
taste note แล้วก็ body ดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ควรจะไปเช็คอินเป็นสายมัทฉะใครเป็นสายคาเฟ่คือต้องไปโทนบรรยากาศของที่ร้านให้
ใคร มูดค่ะ
feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
อย่าลืม
ไปอุดหนุนกันนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่9โมงถึง2ทุ่มค่ะ